สวัสดีครับ พบกับรายการ Excellent Center นะครับ สาขาอาหารและโภชนาการวิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐมนะครับ โดยครูธีรวุฒิชอบป่ารังนะครับ วันนี้เรามีเมนูมาแนะนำนะครับ เป็นเมนูอ่าเป็นเมนูชาววังนะครับ แต่ไม่ยากนะครับ วันนี้เมนูช่อม่วงนั่นเองครับ เดี๋ยวยังไงเราไปดูส่วนผสมกันครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเรานะครับ จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งเท้าเยม่อม นะครับ แป้งมัน น้ำมันพืช เกลือ และที่ขาดไม่ได้นะครับ วันนี้เราใช้เป็นน้ำอัญชันครับ ส่วนผสมต่อมาเป็นส่วนผสมของตัวไส้นะครับ จะมีตัวหอมแดงสับ เป็นไก่ฉีกครับ แล้วก็น้ำตาลทราย พริกไทย กระเทียม รากผักชี น้ำมันพืชสำหรับผัด เกลือ แล้วก็ซีอิ๊วครับ ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะผสมแป้งทั้งสามชนิดนะครับ ได้แก่แป้งข้าวเจ้าครับ ใส่ลงไปในตัวอ่างผสมของเราได้เลย นะครับ ใส่ลงไปให้หมดเลย นะครับ แล้วก็แป้งเท้าเยม่อม แล้วก็แป้งมันสำปะหลังนะครับ ตรงนี้เราใส่จนครบเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ช้อนของเราเนี่ยค่อยๆคลุกเคล้า ให้เขาเข้ากันนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ พอเราค่อยๆคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันเนี่ย แล้วเราก็ใส่เกลือ นะครับ ใส่เกลือลงไปแล้วก็น้ำมันพืช นะครับ พอเราใส่เกลือใส่น้ำมันพืชเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่ตัวน้ำอัญชันลงไปนะครับ ค่อยๆใส่ หลังจากที่เราคนได้สักพักแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ตัวแป้งก็เริ่มละลายเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ นำใส่ลงในกระทะทองนะครับ แล้วทำการกวนต่อ นะครับ ตอนนี้เราก็จะกวนตัวแป้งนะครับ ในกระทะทอง เราจะกวนจนกว่าตัวแป้งของตัว ช่อม่วงของเราเนี่ยล่อนออกจากตัวกระทะทองนะครับ ครับ ตอนนี้เนี่ยแป้งของเราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเอาแป้งไปนวดต่อนะครับ ในอ่างชามแก้วนะครับ เวลาที่เรานวดเนี่ยเราจะโรยแป้งนวลไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้ตัวแป้งเนี่ยมันไม่ติด แต่เราจะไม่ใช้นวลเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยแป้งของเราก็ได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปั้นให้เป็นก้อนนะครับนะครับ วันนี้เราจะไม่ปั้นเป็นลูกใหญ่มากนะครับ ปั้นเป็นลูกชิ้นเล็กๆนะครับ ประมาณลูกละประมาณ สิบ กรัมถึง สิบห้า กรัมนะครับ จะกำลังดีเลยนะครับ จะเป็นลูกประมาณนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะปั้นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว พอปั้นเสร็จแล้วเนี่ยเราจะซีลเก็บไว้ก่อนนะครับ เราจะไม่ให้ตัวแป้งเนี่ยโดนอากาศเลยนะครับ เพราะว่าถ้าตัวแป้งโดนอากาศเนี่ยมันจะมีความแห้ง พอมันแห้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ย พอเวลาที่เราจะนำมา จีบ นะครับ จีบด้วยตัวแหนบช่อม่วงตัวนี้นะครับ มันจะทำให้ตัวแป้งของเราเนี่ยมันกระด้างนะครับ มันจะไม่สามารถทำให้จีบได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะปั้นไปเรื่อยๆนะครับ จนแป้งหมด อ่ะ ตอนนี้เราก็ ปั้นจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ แรปซีลเก็บไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำไส้กันต่อเลยครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำไส้ของตัวช่อม่วงกันนะครับ ลำดับแรกนะครับ เราจะใส่ตัวน้ำมันพืช ลงไปตั้งไว้ให้กระทะเดือดนะครับ ตัวต่อมาเราจะใส่เป็นรากผักชี กระเทียม แล้วก็พริกไทย ถ้าใครไม่ชอบหยาบๆเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปตำรวมกันได้นะครับ ก็คือตัวรากผักชีกระเทียมพริกไทยเนี่ยทั้งสามตัวเนี่ยตวงกันยังไงก็ได้ให้ได้หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ตัวต่อมาครับเราจะใส่ตัวหอมแดงสับละเอียดลงไป เราจะผัดจนหอมแดงเนี่ยมีความใสนะครับ แล้วก็ ผัดต่อไปเรื่อยๆหอมแดงใสเราก็จะมีความหอมของตัวหอมแดงนะครับ พอหอมแดงเริ่มใสเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะใส่ตัวเนื้อไก่นะครับ ที่เราได้ทำการฉีกไว้นะครับ เพราะวันนี้เราใช้เป็นตัวเนื้อไก่ฉีก ตัวไส้ของช่อม่วงเนี่ยมีหลายไส้นะครับ มีไส้ไก่ มีไส้ปลา มีไส้กุ้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้ไส้อะไรก็ได้ นะครับ เดี๋ยวขอเติมน้ำมันนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวเริ่มติดกระทะแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มปรุงด้วยตัวน้ำตาลทรายได้เลย นะครับ เกลือครับ แล้วก็ตัวซีอิ๊ว อ่ะ ตัวไส้ของเราก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตักใส่ลงในถ้วยแล้วก็พักไว้นะครับ ให้เย็นแล้วเดี๋ยวเรานำมาแผ่แป้งห่อเป็นช่อม่วงกันครับ ครับ ตอนนี้เราก็ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำตัวไส้ที่เราผัดนะครับ พักลงในจาน ตอนนี้ตัวแป้งและก็ตัวไส้ของเราเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมา ห่อตัวไส้กันนะครับ นะครับ โดยใช้ตัว นิ้วของเราเนี่ยค่อยๆกดแล้วก็แผ่แป้งออกนะครับ กดแล้วก็แผ่แป้งออกเป็นบางๆ แต่ก็ไม่ได้บางจนเกินไปนะครับ แล้วก็ใส่ตัวไส้ลงไป นะครับ ค่อยๆห่อ ใช้นิ้วโป้งด้านซ้ายมือค่อยๆกดก็ได้ครับ แล้วก็ค่อยๆห่อลงไป ให้ตัวแป้งกับตัวไส้มีความพอดีกัน ครับ ก็เดี๋ยวจะห่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบทุกลูกเลย ครับ ตอนนี้เราก็ใส่ไส้ของตัวช่อม่วงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาตัว ขึ้นรูปกันนะครับ นำโดยที่วันนี้เราจะมีอุปกรณ์เนี่ย ก็คือเป็นตัวแหนบหนีบช่อม่วงนะครับ ตัวนี้หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปหรือร้านค้าเบเกอรี่นะครับ ก็แล้วก็จะมีตัว แป้งแป้งนวลนะครับ แป้งนวลวันนี้ของเราเนี่ยจะใช้เป็นแป้งมันเพื่อไม่ให้ตัว แหนบหนีบช่อม่วงเนี่ยติดกับตัวแป้งนะครับ นะครับ โดยที่ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะใช้ตัวสันของตัวแหนบหนีบช่อม่วงนะครับ โดยที่เราจะ ทำเป็นสามเหลี่ยมก่อนนะครับ ก็คือเหลี่ยมที่หนึ่ง นะครับ แล้วก็เหลี่ยมที่สอง แล้วก็เหลี่ยมที่สามนะครับ โดยที่เราจะทำเป็นตัวสามเหลี่ยมเห็นไหมครับ ตัวแหนบที่หนึ่ง แหนบที่สอง แล้วก็แหนบที่สามนะครับ ตัวต่อมาครับเราจะ ค่อยๆจีบช่อม่วงนะครับ โดยทำเป็นแหนบกลมๆไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ซ้อนกันไปเรื่อยๆ ในการแหนบทั้งหมดนั้นเราจะไม่แหนบ เราจะไม่ติด แหนบจนติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะแหนบไปซ้อนกันไปเรื่อยๆนะครับ จนครบทั้งลูก นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้เป็นตัวช่อม่วงแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราจะแหนบให้หมดเลย แล้วก็เราจะนำมานึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็จีบตัวช่อม่วงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำตัวช่อม่วงตรงนี้ลงไปในลังถึงนะครับ แล้วก็นึ่งต่อเป็นระยะเวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวแป้งด้วยว่าตัวแป้งนั้นหนาหรือว่าบางนะครับ ก่อนที่เราจะนำตัว ช่อม่วงลงไปนั้นเนี่ยนะครับ เราจะทาตัว น้ำมันกระเทียมเจียวที่ตัวใบตองด้วยนะครับ เพื่อป้องกันเนี่ยไม่ให้ตัวช่อม่วงเนี่ยติดอยู่กับตัวใบตองหรือติดกับตัวลังถึงนะครับ เราจะนึ่งระยะเวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานตอนที่เรานึ่งเสร็จกันแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ช่อม่วงของเราเนี่ยก็นึ่งได้ครบ ห้า นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูผลงานกันนะครับ พอเรานึ่งจนครบเวลา ห้า นาทีเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทาด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวที่ตัวช่อม่วงนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาติดกัน นะครับ แล้วก็ตักใส่จานได้เลย โอเค เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปจัดจานกันนะครับ ครับ ตอนนี้ขนมช่อม่วงของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวขนมช่อม่วงเนี่ยก็ทำกันไม่ยากนะครับ ถ้าได้ลองทำแล้วนะครับ เพราะว่าตัวขนมช่อม่วงในปัจจุบันนี้ขนมช่อม่วงของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหากินยากนะครับ เพราะว่ามันไม่มีตลาด อ่า มันไม่มีจำหน่ายในตลาดแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ต เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำช่อม่วงนะครับ วันนี้ก็อาจจะเป็นตัวอย่างในการทำช่อม่วงในครั้งต่อๆไปของน้องๆนะครับ ยังไงก็ลองกลับไปทำกันดูนะครับ วันนี้รายการ Excellent Center ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ